พับปลายสแลนทับเชือก แล้วดึงเชือกขึ้น พันปลายเชือกรอบสแลนหนึ่งรอบ แล้วพับปลายเชือก สอดเข้าในบ่วง แล้วดึงเชือกเส้นยาว รัดให้แน่น เมื่อได้แบบนี้แล้ว นำเชือกเส้นยาว ผูกเข้ากับเสา โดยทำการพันรอบหนึ่งครั้ง ดึงรัดให้แน่น แล้ววกปลายเชือก กลับมาพันเส้นตัวเอง แบบนี้ หรือเงื่อนผูกซุงนั่นเองนะครับ พันไปประมาณ สามถึงสี่ รอบ สำหรับวิธีแก้นะครับ ให้ดึงที่ปลายเชือก ตรงนี้นะครับ เชือกก็จะหลุดออกจากปลายสแลน ง่ายๆครับสำหรับวิธีผูกเชือกกับปลายผ้าสแลน ผูกแบบแน่นๆ แก้ออกง่าย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ